ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดแขมหนูตำบล บางกะกา เข้า อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็มีโอกาสมาเที่ยววัดแขมหนูอันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วสำหรับการมาท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในของวัดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดแขมหนูนะครับก็วัดแขมหนูหรือวัดสีน้ำเงินเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆวัด
ลูกสวยไม่ใช่เหรอของอายุอ่ะดูสิ เอออะไรล่ะลูก ว้าวคืออะไร โอ้กล้องอายุนี่แหละสวย ได้อยู่
ไหนนะ
กล้องอายุ
มา พี่เขาหลบมา มีคนเต็มเฟรมเลย เอายืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้
นี่มาถ่ายลูก
ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถสีน้ำเงินนะครับก็สำหรับบรรยากาศตอนนี้ก็ ตอนเย็นแล้วเนาะสำหรับ วันนี้ที่มา
อ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนนะต้องก็ได้
มีพนมมือสิ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของวัดแขมหนูนะครับ ก็บรรยากาศวัดสีน้ำเงินเนาะ ก็จะเห็นเนาะ ว่าบรรยากาศ ลวดลายประติมากรรมที่ มีการแกะสลักออกแบบ ช่างวิจิตรสวยงามเนาะสำหรับใครที่มาท่องเที่ยววัดแขมหนู ก็ไม่ควร ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมอุโบสถสีน้ำเงินเนาะ อุโบสถสีน้ำเงิน อุโบสถสีน้ำเงินสร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2534 นะครับ ก็จัดว่าพอสร้างเสร็จก็เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวของ วัดแขมหนูเลยแหละครับ ก็ขึ้นอำเภอท่าใหม่เนาะของจันทบุรีก็จัดว่าเป็นที่ท่องเที่ยวของ คนจันทบุรีหรือคนต่างจังหวัดที่เข้ามาเยี่ยมชม ความสวยงามความวิจิตรการของวัดแขมหนูนะครับ ก็สังเกตลวดลายประติมากรรมการออกแบบการก่อสร้าง ความสวยงามความ เรียบร้อยเนาะ การออกแบบที่ สวย มีความละเอียดประติมากรรมการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามมาก นี้ก็ ขอ สวัสดีเนาะ ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละพามารู้จักวัดแขมหนู กัน ครับผมขอบคุณมากครับที่มารับชม